สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดภูเก็ตครับและตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่เดินทางเข้ามาอย่างไม่หยุดสายเลยครับและนี่คือโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based OTOP หรือ KBO จากกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยครับที่มีความตั้งใจที่อยากจะยกระดับผู้ประกอบการรวมไปถึงพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและมาตรฐานมากยิ่งขึ้นครับเรียกได้ว่าเทปนี้นะครับเราเอาใจสาวกคนชอบกินอาหารถิ่นของจังหวัดภูเก็ตนั่นก็คือหมูฮ้องรวมไปถึงใครที่ชอบทานกุนเชียงต้องไม่พลาดนะครับกลุ่มหมูบัณฑิตครับเขามีการพัฒนาใส่ภูมิปัญญาและนวัตกรรมเข้าไปกับเมนูน้องใหม่ที่ชื่อว่ากุนเชียงหมูฮ้องหน้าตาจะน่ารับประทานขนาดไหนวิธีการทำนั้นจะน่าสนใจอย่างไรเราไปลุยไปพร้อมๆกันครับ และตอนนี้เราได้บุกเข้ามาที่ครัวชุมชนเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมเราจะไปดูนะครับกรรมวิธีการผลิตกุนเชียงหมูฮ้องรวมไปถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆของหมูบัณฑิตกันครับและตอนนี้ผู้ประกอบการอยู่ด้านข้างของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับพี่ลี่ครับ
สวัสดีค่ะน้องที
ก่อนอื่นเลยครับอยากให้พี่ลี่เนี่ยได้แนะนำตัวให้เรารู้จักหน่อยครับ
ธัญพรวงศ์ลักษณพันธ์นะคะพี่ลี่ค่ะ มาในนามของหมูบัณฑิตนะคะ
ทีนี้อยากให้พี่ลี่เล่าสักนิดนึงครับว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ภายในของหมูบัณฑิตเนี่ยมีอะไรบ้างอยากให้เล่าแบบทุกตัวเลยครับพี่ลี่ครับ
ก่อนที่จะมาเป็นอย่างนี้เนาะก็เริ่มต้นในส่วนของที่เราเป็นฟาร์มเราเป็นมาตรฐานฟาร์มนะคะหลังจากนั้นหมูบัณฑิตเราก็จะมีตัวหมูบัณฑิตเฟรชมาร์ทก็หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมีในส่วนของหมูบัณฑิตฟู้ดนะคะน้องที ในส่วนของหมูบัณฑิตฟู้ดนะคะเราก็จะมีสินค้าแปรรูปจากเนื้อหมูของเรานี่แหละค่ะซึ่งเป็นเนื้อหมูที่ปลอดสารเร่งเนื้อแดงเนาะ
พี่ลี่ครับแล้วพอเข้าโครงการ KBO ของกรมการพัฒนาชุมชนพี่ลี่เนี่ยได้เลือกตัวไหนเข้าไปเพื่อพัฒนาและเข้าสู่กระบวนการครับ
ตัวที่พี่เข้า KBO อะค่ะเป็นตัวแรกก็จะเป็นตัวกุนเชียงหมูธรรมดานะคะ ตอนนั้นเนี่ยที่เราเจอปัญหาค่ะในเรื่องของ การมีกลิ่นหืนแล้วก็มีตัวของน้ำมันที่มีการไหลเยิ้มมาด้านหลังนะคะตอนนั้นที่เข้า KBO อะค่ะเรามีปัญหาตรงนี้แล้วหลังจากนั้นอะเราก็จะได้รูปแบบนี้ก็คือว่า สามารถเก็บได้นานขึ้นการแพ็กเกจที่สวยงามขึ้นแล้วก็ตัวคราบไขมันที่เราเห็นนะคะเราก็จะไม่พบเลย
ทีนี้พอเราเริ่มต้นด้วยกุนเชียงหมูใช่ไหมครับพี่ลี่อะไรคือแรงบันดาลใจหรือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเริ่มอยากจะเอาหมูฮ้องเนี่ยเข้ามาบูรณาการร่วมกับกุนเชียงหมูของเราครับ
วันนั้นนะคะได้รับโจทย์นะคะจากทางผช.บอกว่า ให้เราหาความเป็นอัตลักษณ์ของภูเก็ตเพราะเราเป็นเด็กภูเก็ตเราจะต้องหาอัตลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตมาผสมผสานกับตัวผลิตภัณฑ์ที่เราถืออยู่ดังนั้นก็เลยมองว่าถ้าเป็นเรื่องหมู เราก็พูดถึงภูเก็ต มีเมนูนึงแน่นอน ก็คือเมนูหมูฮ้องที่ทุกคนและนักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องรู้จักถูกไหมคะดังนั้นพี่ก็เลยมีแนวคิดที่ว่านั้นเราทำให้กุนเชียงของเราเนี่ยเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นภูเก็ตดังนั้นเราก็เลยคิดเป็นกุนเชียงหมูฮ้องขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมครับเราฟังมาขนาดนี้คงอยากจะรู้แล้วว่าเจ้าหน้าตาของกุนเชียงหมูฮ้องนั้นเขามีขั้นตอนการผลิตอย่างไรพี่ลี่ครับเล่าให้ฟังและพาเราไปดูวิธีการทำกันได้ไหมครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะน้องทีค่ะ ตรงนี้นะคะเราต้องขอบอกก่อนว่าตัวกุนเชียงหมูของเรานะคะเราใช้ส่วนตัวเนื้อแดงนะคะแล้วก็ตัวไขมันสัตว์เราก็ใช้ไขมันของส่วนสันหลังนะคะซึ่งเป็นไขมันที่มีคุณภาพค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอาทั้งเนื้อแดงและไขมันนะคะเราบดนะคะบดแยกนะคะใช่ค่ะแล้วก็เราก็จะมีตัวเครื่องเทศของหมูฮ้องนะคะ วัตถุดิบที่เรามีนี่แหละค่ะเราก็มาผสมมิกผสมกันนะคะนวดให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันหลังจากที่เรานวดผสมอะค่ะเราก็จะหมักบ่มเอาไว้นิดนึงนะคะเพื่อให้ตัวเครื่องเทศหรือตัวรสชาติเนี่ย เข้าไปในเนื้อนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะบรรจุด้วยไส้ยังเป็นไส้เป็นไส้ธรรมชาตินะคะเป็นไส้หมักเกลือเรายังไม่ได้ บรรจุแบบว่าเป็นคอลลาเจนอะไรเรายังคงของความเป็นดั้งเดิมต้องบอกว่าขอความเป็นดั้งเดิมของคำว่ากุนเชียงนิดนึงนะคะก็คือว่าในห้องบรรจุเนี่ยก็คือ เราจะต้องใส่ถุงมือเราจะต้องใส่เสื้อนะคะแล้วก็ใส่หมวกเพื่อเก็บผมไม่ให้มีสิ่งปนเปื้อนพอเราได้ไส้อะค่ะเราบรรจุไส้เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำไส้อะค่ะเข้าไปอบ นะคะอบที่เตาอบลมร้อนนะคะบรรจุเครื่องบรรจุที่เราใช้อะค่ะจะเป็นเครื่องบรรจุ สูญญากาศจะดูดอากาศที่เป็นออกซิเจนทั้งหมดในถุงนะคะออกเพื่อจะเป็นการยืดอายุและถนอมอาหารด้วยวิธีธรรมชาติ
พี่ลี่ครับฟังวิธีขั้นตอนมาขนาดนี้แล้วครับอยากให้พี่ลี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าถ้าถามว่าจุดเด่นนะครับของกุนเชียงหมูฮ้องของหมูบัณฑิตคืออะไรครับ
อย่างแรกนะคะในเรื่องของการถนอมอาหารนะคะแล้วก็อย่างที่สองนะคะน้องทีก็จะเป็นในเรื่องของหมูฮ้องค่ะความเป็นอาหารของภูเก็ตอาหารพื้นเมืองนะคะ เราก็นำกลิ่นอายของหมูฮ้องอะค่ะมาประยุกต์ใช้ค่ะน้องทีใช่ค่ะ
หนึ่งเสน่ห์ของโครงการ KBO เนี่ยก็คือการนำภูมิปัญญาแล้วก็นวัตกรรมเนี่ยมาทำงานร่วมกันเจ้ากุนเชียงหมูฮ้องตัวนี้พี่ลี่ใส่นวัตกรรมอะไรเข้าไปบ้างครับ
หมูฮ้องอาจจะเป็นอาหารที่เป็นอาหาร ไม่สามอายุของมันนะคะจะสั้นนะคะแล้วก็พกพาลำบากพกพาไม่สะดวกเนื่องจากมันเป็นส่วนของน้ำเราก็เลยจับข้อดีของตัวกุนเชียงอะค่ะพกพาสะดวกพกพาง่ายนะคะเราก็จับทั้งสองอย่างนี้ค่ะมารวมกันเราก็ได้มาเป็นกุนเชียงหมูฮ้องทำให้ผู้บริโภคอะค่ะสามารถทานทั้งกุนเชียงก็ได้แล้วก็ทานทั้งหมูฮ้องก็ได้แล้วก็ทานที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นเฉพาะที่ภูเก็ตอย่างเดียว
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลนะครับ1ใน 8 ของ KBO ระดับประเทศพี่ลี่ครับรู้สึกอย่างไรบ้างที่เราได้รับรางวัลในปีนี้ด้วยครับ
รู้สึกตกใจค่ะแล้วก็ตามด้วยรู้สึกดีใจแล้วก็ตามด้วยรู้สึกภูมิใจค่ะเพราะว่าเราแปรรูปนะคะเราใส่ใจ เรา ตั้งใจมากๆที่จะทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะแล้วก็พอเราผลิตออกมาแล้วทุกๆคนนะคะน้องทีชอบในสิ่งที่เราทำใช่มันเลยเป็นความภูมิใจของผู้ผลิตอย่างพี่ที่รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะที่ได้รับรางวัลนี้เราถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะน้องทีที่เราได้ไปเนาะเพราะว่าเราได้คำติชมเราได้ความรู้เพิ่มเติมค่ะจากท่านอาจารย์ที่ท่านแบบ เหมือนท่านดุแต่ท่านก็ให้ความรู้ท่านให้เราไปหาช่องโอกาสที่จะไปต่อให้ผลิตภัณฑ์เราดีขึ้นไปกว่าเดิมอีก แล้วพอเราได้อะค่ะก็เหมือนที่บอกน้องทีคือตกใจ แล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจพอเราขึ้นไปเวทีใหญ่อะค่ะทำให้เรามีประสบการณ์ที่กว้างขึ้นไปอีก
พี่ลี่ได้มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นขนาดนี้เชื่อว่าพอไปเข้าการคัดเลือกเนี่ยเราได้รางวัลมาคงมีแผนการตลาดที่อยากจะทำอย่างแน่นอนพี่ลี่มีแผนการตลาดอะไรบ้างไหมครับหลังจากนี้
ก็มี2อย่างนะคะน้องที ก็คือในส่วนของเรื่อง การทำออนไลน์ใช่ค่ะเพราะตอนนี้ค่ะสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะก็มีการฝึกอบรมเนาะแล้วก็ให้ความรู้เพิ่มในเรื่องของตลาดออนไลน์ส่วนในอย่างที่2อะค่ะ จะเป็นตัวของตัวแทนจำหน่ายนะคะน้องทีในภูเก็ตอะค่ะเราจะมีด้วยกัน6สาขานะคะมีที่กระทู้2แห่งคือตลาดกระทู้ใหม่แล้วก็ที่ตรงกันข้ามกับสนามฟุตบอลโรงเรียนไทยรัฐมีป่าตอง2แห่งนะคะ ก็คือที่สาขาป่าตองถนนผังเมืองสายกอ สาขาตลาดสดบันซานป่าตองนะคะแล้วก็จะมีที่เกาะสิเลค่ะ และที่เราตรงนี้นะคะก็คือสาขาถลางซึ่งเป็นสาขาหลักปัจจุบันนี้นะคะเรามีเพจหมูบัณฑิตฟาร์มค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะหรือสอบถามอะไรนะคะสามารถติดต่อเราในเพจหมูบัณฑิตได้เลยค่ะ
และท้ายที่สุดนี้ครับเชื่อว่าพี่ลี่ก็คงอยากจะได้ขอบคุณกับความสำเร็จแล้วก็ประสบการณ์ดีๆที่เข้าร่วมโครงการ KBO พี่ลี่อยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
ค่ะอันดับแรกนะคะก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะคะของหมูบัณฑิตของเราที่ร่วมกันนะคะ ทำกิจกรรมทั้งหมดแล้วก็พัฒนาสินค้าเหล่านี้นะคะมาด้วยกันแล้วก็ขอขอบคุณ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ตนะคะขอขอบคุณ สำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะอำเภอถลางนะคะและที่สำคัญนะคะก็คือกรมการพัฒนาชุมชนของกระทรวงมหาดไทยนะคะที่มีโครงการดีๆนะคะให้ชุมชนผู้ประกอบการชุมชนนะคะได้มี นำเสนอได้มีการพัฒนาศักยภาพแล้วก็มีองค์ความรู้เพิ่มเติมแล้วมีโอกาสที่จะมีเป็นที่รู้จักเนาะ
และนี่คือเรื่องราวของหมูบัณฑิตนะครับที่มีความน่าสนใจมีมาตรฐานที่ดีและน่าจะอร่อยมากๆเลยนะครับต้องขอบคุณพี่ลี่มากๆจากหมูบัณฑิตครับขอบคุณพี่ลี่ครับ
KBO ของจังหวัดภูเก็ตเนี้ยเข้มแข็งมากนะคะ เรามีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชนร่วมด้วยนะคะ สิ่งที่พวกเราชาว KBO ของจังหวัดภูเก็ตคิดว่าเราอยากสนับสนุนส่งเสริมน้องนี่ก็คืออยากให้น้องเนี่ยทำแบรนด์นะคะ แบรนด์ของน้องนี่ชื่อดีอยู่แล้วหมูบัณฑิตนะคะ ก็คือน้องทำตั้งแต่วัตถุดิบ ซึ่งการเลี้ยงหมูออร์แกนิกนำของที่เรียกมีประโยชน์ต่อคนเนี่ยมาทำและต่อยอดไปนะคะ เป็นของฝากผนวกกับเอกลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ มันชื่อมันก็ฟังแล้วมันก็น่าซื้อนะคะ ทุกคนอยากจะหิ้วไปฝากไหมคะ กุนเชียงหมูฮ้อง กุนเชียงที่ไหนก็มีทานแล้วก็อร่อย แต่มันมีหมูฮ้องไปอยู่ในตรงนั้นด้วยนะคะ พี่คิดว่าสิ่งพวกเราจะช่วยกันนี่ก็อยากจะให้แบรนด์ของน้องเนี่ยติดตลาด และน้องเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการเล็กๆ โดยเฉพาะเราเรียกว่า ยังโอท็อปของเราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตแล้วก็เดินตามเส้นทางที่น้องเดินได้ต่อไป
หากใครนะครับได้มาท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนะครับและอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆพลาดไม่ได้เลยนะครับกับเมนูกุนเชียงหมูฮ้องที่สามารถหาซื้อได้ทั่วจังหวัดภูเก็ตทั้ง 6 สาขาด้วยกันครับยังรวมไปถึงใครที่อยากช้อปปิ้งผ่านออนไลน์ก็สามารถที่จะกดสั่งที่แฟนเพจ Facebook ได้อย่างสบายๆนะครับและนี่คือโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based OTOP หรือ KBO จากกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ